สิ่งที่ขาดแคลนอย่างหนักในกาซานอกจากน้ำดื่ม อาหารและยารักษาโรคแล้ว ไฟฟ้าก็เป็นสิ่งที่ชาวกาซาต้องการมากที่สุด โดยเฉพาะที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ เพราะโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟน กลายเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ใช้ในการสื่อสาร การติดตามข่าวสาร รวมทั้งแสงสว่างจากหน้าจอของสมาร์ทโฟน ยังถูกใช้เป็นไฟฉายที่ให้แสงสว่าง ซึ่งจำเป็นอย่างมากในกาซาที่มืดมิดยามค่ำคืน เพราะไฟฟ้ามีไม่พอใช้เนื่องจากโรงไฟฟ้าหลักถูกทำลายเสียหายไปมากกว่า 80% ที่ร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือแห่งหนึ่งในกาซา ทุกๆวันจะมีคนนำโทรศัพท์มือถือมาใช้บริการชาร์จแบตเตอรี่จำนวนมาก จนที่ชาร์จแทบจะไม่มีที่ว่าง และกระแสไฟฟ้าที่มีอยู่อย่างจำกัด ทำให้โทรศัพท์แต่ละเครื่อง
يعني انه انقطع عنا الكهرب
จะชาร์จ แบตได้เพียง 40% เท่านั้น
والمي وكل شيء، المهم للشحن يعني انه
เพื่อที่จะแบ่ง กระแสไฟฟ้าให้โทรศัพท์เครื่องอื่นได้ชาร์จ
بتعانى ولا شيء من الشحن من الطاقة.
ด้วย โดยค่าบริการชาร์จแบตต่อครั้งจะอยู่ที่ประมาณ 10 บาท ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าโทรศัพท์มือถือมีความจำเป็นอย่างมากในกาซา และที่ชาร์จก็มีไม่เพียงพอต่อความต้องการ
نقطة شحن هنا أنا بشحن فيها للناس، فعندي مشاكل كثير في الشحن يعني بسبب الاحتلال، يعني إنه انقطعوا عنا الكهرب والمي وكل شيء. المهم للشحن يعني إنه بتعانى ولا شيء من الشحن من الطاقة، لا في طاقة ولا في بطاريات منيحة، كله متلوف وعلى صعوبة تامة إنه إحنا بنعاني من هذا الإشي. وغير هذا الإشي يعني حتى الشحن لا في وصلات ولا شواحن ولا في طاقة ولا في بطاريات.
แบตเตอรี่ก้อนก็เป็นสิ่งที่ชาวกาซาต้องการอย่างมาก เพราะเก็บไฟฟ้าได้มากกว่า แต่ก็หายากและมีราคาแพง การใช้แสงสว่างจากโทรศัพท์มือถือจึงเป็นทางออกที่ง่ายที่สุด แต่เพราะการชาร์จแบตมือถือครั้งหนึ่งจะชาร์จได้แค่ 40% ทำให้ทุกคนต้องพยายามประหยัดแบตให้มากที่สุด เพื่อที่จะมีแบตเตอรี่เหลือใช้ในตอนกลางคืน
نقطة شحن هنا أنا بشحن فيها للناس.